จังหวะนี้แบกแล้วแบตแล่นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ติดตาม EP 2ครับ เจ้าของรถมาแล้วครับ เจ้าของรถ คุณปู่6610ตัวแรงในตำนานครับ ติดบ่ครับว่านี่
ยันแล้วอยู่เนาะ โอ้ไฟอ่อน
เอ้ยเรียบร้อยบ่ติด เอาไปสตาร์ทปิกอัพเขาก่อน เอาไปปิกอัพชาร์จเขาก่อนคราวเดียว
บ่ดี ไฟนอน ว่านี่ จอมนี้
เรียบร้อยครับพี่น้องครับบ่ได้เบิ่งจ้อย ติดตาม EP ต่อไปเด้อ <laughs> ไทยเบิดแล้วจ้อยนะ ติดตาม EP ต่อไปครับ